สวัสดีสมาชิกครับมีรถใช้งานสวยๆมาฝาก1คันใช้ง่ายดูแลสบายแน่นอนนะครับกับ o ต o ยต้าโครา a ันติดนะครับอันติดรถบ้านแท้นะครับคันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับปี2009เกียร์ออโต้เครื่องพันหนะครับรถสวยมากๆนะครับใครกําลังหารถใช้งานฝากไว้ด้วยนะครับทนทานใช้ง่ายดูแลสบายชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับไม่ประมาณ1นึ0 0 0สเะครับเกียร เครื่องปกติครับสวยสวยเลยคันนี้ชมดูได้เช็คดูได้ทดลองขับได้เลยครับอยู่มินบุรีครับคันนี้129,000บาทนะครับผ่อนได้ครับเครดิตดีผ่อน3,500โดยประมาณผ่อนได้5ปีนะครับเครดิตดีออกรถศูนบาทนะครับเครื่องพันหตัวพิเศษนะครับชุดแต่งครบเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจอะไรหาง่ายใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับ มาชมภายในบ้างนะครับสวยๆเลยครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับเครื่องพันหกเกียร์ออโต้นะครับทนใช้ง่ายอึดถึกใช้สบายใช้ยาวดูแลง่ายๆครับภายในก็จะสวยประมาณนี้นะครับสาหรับรุ่นนี้นะครับโดยรวมนะครับนี่ครับพวงมาลัยก็จับเอ็นแบบนี้นะครับมีพวงมาลัยมันตีฟังก์ชันนะครับเบาะหนังก็จะออกทูโทนแบบนี้นะครับเป็นดํากับครีมนะครับโดยปกติแล้วดําก็จะดําไปเลยครีมก็จะครีมไปเลยนะครับแล้วก็ เนี่ยครับแบบนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับใครสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกเลยนะครับฝากกูด้วยนะครับคันนี้สวยๆ1 2 9 0 0 0บาทเครดิตดีออกรถ0บาทนะครับใช้ง่ายดูแลสบายสมชื่อเขาครับรุ่นนี้ สวยๆเลยครับไม่ประมาณ2 0 0แ0 0นะครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานก็มาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับได้เลยครับฝากกว้ด้วยนะครับกับ t o y ยต้าโค o ร l อันติ s นะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับตกแต่งลายไม้นะครับลายไม้ก็จะเข้มๆแบบนี้นะครับมาจากโรงงานนะครับสภาพสวยพรงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้ งามๆชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับสําหรับผมนําเสนอแล้วก็บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับบริการจัดไฟแนนทั่วไทยเครดิตดีออกรถูนบาทได้เลยครับรถสวยมากๆกว้างนั่งสบายที่สําคัญของรุ่นนี้คือความทนทานครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับที่เป็นแท็กซี่เขาวิ่งเงิน9ก้าแสนแปดแสนหรือล้านกิโลนู่นนะครับคันนี้วิ่งประมาณ2องแสนนะครับตีคข้าๆไปครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยรถบ้านแท้ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับรถบ้านแท้นะครับขอย้ําใครถามว่าเป็นอดีตแท็กซี่หรือเปล่าจากตีมือเลยนะครับฝากไว้ได้ยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์เครื่องพันหกเกียร์ออโต้ครับสมบูรณ์สวยสวยสวยสุดสภาพงามเอาไปใช้งานกันได้เลยครับฝากครับฝากฝากไว้ด้วยครับเอารถสวยสมาฝากครับ